ครับ อันนี้ก็ต้องบอกให้ทราบก่อนนะครับ เป็นเชื้อไวรัสกลายพันธุ์นะฮะ คำว่ากลายพันธุ์นี้แสดงว่ามันมีการเปลี่ยนนะ เปลี่ยนยีนบางตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็องค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ประกาศไปแล้ว เป็น เป็นไวรัสตัวที่น่ากังวลนะครับ เป็นตัวที่ห้านะ เรารู้จักมาแล้ว แอลฟา เบต้า แกมมา เดลต้า ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ห้าก็คือโอไมครอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีความกังวลอย่างไรนะครับ เนื่องจากเป็นการกลายพันธุ์ในตำแหน่งบางตำแหน่งนะครับ ที่เขาเชื่อว่าเกิดจากการที่เป็นตัว receptor เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะดื้อต่อวัคซีนไหมไม่แน่นะครับ เขาก็เชื่อว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการแพร่กระจายเชื้อได้เร็วขึ้น หรือมีบางส่วนที่ดื้อต่อวัคซีนนะครับ นะเพราะฉะนั้นในส่วนของความรุนแรงเลยยังไม่ทราบที่เป็นลักษณะของผู้ที่ติดเชื้อจริงๆนะครับ เพราะว่ายังพบได้น้อย ซึ่งตอนนี้เนี่ยล่าสุดที่พบเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศแถวแอฟริกานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแอฟริกาใต้นะครับ แล้วก็พบล่าสุดก็จะเข้ายุโรปนะฮะในบางประเทศเช่นเบลเยียม ไปอิสราเอลนะครับ แล้วก็พบที่เรารู้จักกันใกล้ๆเราก็คือฮ่องกงนะครับ ตอนนี้หลายประเทศเนี่ยก็ก็ห้ามผู้ที่เดินทางมาจากประเทศต่างๆ ห้ามผู้เดินทางไม่ใช่เป็นชาวแอฟริกาอย่างเดียวนะครับ ผู้ที่เดินทางจากประเทศที่มีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะแถวแอฟริกาใต้เนี่ยนะครับ <coughs> เข้าประเทศไทย นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยก็สั่งห้ามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่า จะเข้ามาเราได้ไหม สิ่งที่น่ากังวลใจก็คือว่าแถบนี้เนี่ยเป็นประเทศที่เรามีการนำเข้าพลอยนะครับ มีการซื้อขายพลอยนะครับ ก็อาจจะมีส่วนที่บางคนกังวลใจว่า เอ๊ะ แล้วมีคนไทยที่ไปที่นั่นไหมนะครับ ซื้อขายพลอย ณ วันนี้ยังมีคนไทยที่อยู่ที่นู่นนะครับ แต่ถามว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ อันนี้เราไม่ทราบนะครับ แต่เชื่อว่าถ้าเป็นคนไทยกลับโดยตรงมาจากประเทศต่างๆ ที่เขาสั่งห้ามเนี่ยก็คงเข้าไทยไม่ได้ละ นะครับ แต่ในส่วนหนึ่งที่สามารถที่เราอาจจะมีโอกาสนะครับ เช่นเขาไม่ได้บินตรงนะครับจากแอฟริกานะครับมาประเทศไทย อาจจะไปเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศอื่นนะด้วยด้วยด้วยเหตุใดก็ตาม เช่น ไปทำธุระต่อนะครับ หรือไปท่องเที่ยวก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดข้อที่คลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดได้นะ หรือหลุดเข้ามาได้ ทาง <coughs> ทางจังหวัดจันทบุรีเองเนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ ก็ประสานไปที่ตมนะครับ แล้วให้ตมประสานทางท่าอากาศยานนะครับ ว่าเวลาตรวจเช็คเข้ามาเนี่ยนะเป็นคนไทยนะครับ <coughs> ก็ขอให้เช็คย้อนหลังไปนะครับว่า สิบสี่ วันก่อนนู้นเนี่ยเขาไปแถวแอฟริกาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีต้องดำเนินการกักตัวไว้เลยนะครับ อันที่สองก็คือว่าถ้าถ้ามีแล้วมีโอกาสเสี่ยงสูงเนี่ยอาจจำเป็นจะต้องตรวจนะครับ แล้วก็แจ้งให้ทราบนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งว่าแล้วเข้ามาถึงเมืองไทยเมืองจันทร์ แล้วจะหลุดไหมนะครับ อันนี้ ค่อนข้างที่จะดูยาก แต่อาจจะขอความร่วมมือนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ เนื่องจากกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มเฉพาะนะ กลุ่มที่จะไปแถบนี้ก็จะมีสองส่วนหลักๆนะครับ ก็คือไปเป็นค้าขายพลอย อันนี้เราก็จะประสานงานกับสมาคมพ่อค้านะครับ ตลาดพลอยต่างๆนะครับ ว่าถ้ามีคนไทยหรือคนรู้จักนะครับ เดินทางมาจากที่นี่นะฮะ ก็ขอให้แจ้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ เราจะได้ดำเนินการเข้าไปสอบสวนว่ามีความเสี่ยงหรือไม่นะครับ แล้วก็ตรวจนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันยังสามารถตรวจเจอได้ แต่ยังไม่ระบุนะครับว่าใช่โอไมครอนหรือไม่นะครับ แต่ยังตรวจเจอโอไมครอนด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ทั่วไปได้นะครับ แล้วค่อยมาแยกยีนอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนประเด็นที่สองจากการท่องเที่ยวนะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนก็อาจชอบไปท่องเที่ยวแถบๆนี้ อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน เพราะการท่องเที่ยวเนี่ยมันไปได้หลายหลายประเทศนะครับ อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวัง แล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะคนจันทบุรีที่กังวลใจเป็นห่วงนะครับ ว่าถ้าได้รับทราบข่าวจากที่ใครก็ตาม ไม่เป็นเป็นชาวอะไรก็ตาม ชาวยุโรป ชาวไทย โดยเฉพาะชาวที่อยู่ในที่มีความเสี่ยงมาจากประเทศต่างๆเนี่ยนะครับ ในรอบ สิบสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ขอให้แจ้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ หรือโรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือรพสตใกล้บ้านนะครับ ให้แจ้งได้เลย เดี๋ยวเราดำเนินการในการที่จะเข้าไปค้นหาเพื่อประเมินความเสี่ยงและตรวจโรคนะครับ